สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jakguyz Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำ quest นะครับ เพื่อที่จะได้รับของรางวัลนะครับ ที่จะเป็นใบตั้งร้านนะครับ vending part time นะครับ หรือว่า buying part time นะครับนะ ก็จะเป็น 2 ใบนี้นะครับนะ ก็จะเป็น vending 1 วันนะครับ หรือ vending 3 วันนะครับ แล้วก็ buying 1 วัน หรือ buying 3 วันนะครับนะ อ่ะซึ่งรายละเอียดของการทำ quest เนี่ยครับก็คือเบื้องต้นก็คือคุณจะต้องมีเลเวลขั้นต่ำเนี่ย40 นะครับอ่ะแล้วก็ไป start ทำกันที่อัลเบอร์ตานะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ เราก็มาที่อัลเบอร์ตากันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ มาดูกันนะครับว่า ทำยังไงนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็มาถึงอัลเบอร์ตาปุ๊บแล้วให้วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ห้องนี้นะครับนะ ก็จะมี NPC ที่คอยรับ quest นะครับนะ NPC ตัวนี้นะครับ เวลาคุยปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีให้เรารับ quest ทั้งหมดเนี่ยสามแบบนะครับ ก็คือแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 แบบที่ 3 ซึ่งแบบที่1เนี่ยเราก็ได้ตั๋วนะครับ ในการที่จะได้รางวัลเนี่ยเราก็ได้เป็นตั๋วเลเวล1แบบนี้นะครับนะ หรือถ้าเราทำแบบที่3เนี่ยมันก็จะยากกว่านะ คือมันจะลำเลียงลำความยากไปนะ แบบที่1เนี่ยมันก็คือมันจะเป็น quest ที่เราไปหา NPC แล้วก็คุยเลยนะครับ ซึ่งมันจะหาได้ตาม map Open Map ทั่วไปนะครับ ซึ่งมันเดินง่ายกว่านะครับเลเวล1อ่ะเลเวล2เนี่ยอาจจะต้องเข้าไปในตึกในต่างๆเนี่ยลึกนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่เชียร์ให้ทำส่วนเลเวล3เนี่ยก็คือจะเป็น quest ตีมอนนะครับ ซึ่ง เลเวล1เนี่ยเขาก็จะมี map สุ่มให้เราไปนะครับ ก็จะมีหลาย map เลยนะ แต่ผมแนะนำว่าให้เราทำเฉพาะ map ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ map ที่ผม save เนี่ย ผมจะ save แค่เมืองพายอนนะครับ พายอนนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆห้องตีบวก มอลล็อกนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางบนนะครับ คาฟา แล้วก็ พอนเทล่าก็จะอยู่ในห้องตีบวกนะครับ ก็คือมันก็จะ mem warp ง่ายนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเบื้องต้นนะครับนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือตั๋วที่ใช้ในการกดเพื่อตั้งร้านนะครับ ตั้งร้าน1วันหรือตั้งร้าน3วันก็ตามนะ เออ อ่ะโอเค ซึ่งเราจะใช้กันทุกคนอยู่แล้วนะ สังเกตนะถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปใน Prontera Market นะ เราจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะมีคนที่ตั้งร้านทุกวันเห็นไหมเห็นไหมว่าความใช้เยอะเนี่ยครับของคนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยใช้กันเป็นหลายพันเป็นหลายพันชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟาร์มมาเนี่ยยังไงเราขายมาเนี่ยเราได้มาเนี่ยเราน่าจะขายได้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับนะก็คือใช้ทั้ง vending และ buying เห็นไหมมีทั้งรับซื้อฟาร์ม ticket เห็นไหมนะครับรับหินนะครับรับต่างๆรับซื้อรับขายแล้วก็ตาม ส่วนใหญ่ร้านนี้ก็คือร้านออฟไลน์หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคืออยากจะให้ เพื่อนได้รู้ถึง quest นี้ไว้นะครับ บางคนที่ ฟาร์มแบบโหดไม่ไหวก็จะได้มาฟาร์มนี้กันนะครับนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตรงว่าเรา อ่ะผมจะรับ quest เบื้องต้นให้ดูนะ อันนี้ quest 1นะครับนะ มันจะมี quest 1 2 3เห็นไหมเราจะรับ quest 1 quest 1คือ quest แบบง่ายนะอ่ะลองกดดูนะอ่ะมันก็จะบอกว่ารางวัลไม่ใช่ก็คือ vending part time 1วันนะครับ buying store 1วันใช่ไหมก็คือจะเป็น vending หรือ buying ก็ได้ เราสามารถเลือกได้ตอนที่เราจะรับรางวัลนะแล้วก็กดตกลงไปนะครับนะ ทีนี้เขาจะบอกว่าข้างๆพนักงานคาฟาตรงทิศเหนือไปถึงมอลล็อกใช่ไหมครับ ก็คือกลางบนนั่นแหละใช่ไหมแต่นี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณมอลล็อกผมไม่อยากไปว่ะผมเปลี่ยนได้ไหมอ่ะคุณสามารถกดยกเลิก quest ที่รับมาได้นะครับ กดรับไปนะครับนะอ่ะแล้วคุณก็กดรับ quest ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะอ่ะเห็นไหมมันก็จะบอกว่าให้ไปที่พอนเทล่าใช่ไหมครับ ให้ไปคุยกับพีชีพนะครับนะอ่ะสมมติว่าเราจะพอนเทล่านะอ่ะเราก็มานะครับ แล้วก็พีทเนี่ยเปิด warp ไปที่พอนเทล่านะครับนะอ่ะแนะนำนะวิธีทำนะ ให้เปิด warp พอนเทล่านะ แล้วก็เอาตัวละครเนี่ยเดินเข้า warp ไปนะครับ แล้วตัวที่พีทเปิด warp เนี่ยเดินกลับเข้าไปด้วยนะครับนะอ่ะพอเรามาถึงพอนเทล่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับนะอ่ะเราก็เดินเข้ามาในห้องตีบวกนะครับนะ แล้วก็พีทตัวที่เปิด warp เมื่อกี้เดินตามเข้ามาด้วยนะอ่ะพอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บนะอ่ะเราก็จะเห็นแกะ เราก็แค่กดคุยกับแกะนะครับอ่ะเราจะได้ receipt มานะครับ receipt ก็เหมือนเป็นใบเสร็จนะครับ ที่จะเอาไปส่งให้กับพ่อค้าใช่ไหมครับนะอ่ะทีนี้พีทที่เปิด warp เมื่อกี้ให้เปิด warp กลับไปด้วยนะครับอ่ะแล้วเราก็จะเดินเข้า warp กลับไปนะครับอ่ะพีทเนี่ยก็คือจะ save หลักๆ ก็จะมี save ที่อัลเบอร์ตานะ แล้วก็ save 3จุดนะ ซึ่งจริง ๆ มันไปได้หลายเมืองนะ save ส่งของเนี่ย แต่ผมเนี่ยจะ save แค่ 3 จุดก็คือพอนเทล่านะครับ ก็คือตรงห้องตีบวก ตรงหน้าห้องตีบวก พอนเทล่าตรง5ห้องตีบวก พายอนบริเวณห้องตีบวกนะครับ แล้วก็มอลล็อกนะครับ ที่อยู่กลางบนคาฟานะครับ ก็ให้เพื่อนไปดูกันนะว่าเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนถนัดที่ไหนนะครับนะอ่ะพอเสร็จแล้วพอมาส่งตรงเนี้ยเราก็กดคุยนะครับอ่ะเราจะเลือก vending หรือ buying ก็ได้นะครับนะเราก็กดคุยไปนะครับอ่ะพอเราได้รับมาเสร็จปุ๊บเราจะได้ vending เนี่ยมา10ใบเลยนะครับ ซึ่ง vending เนี่ยราคาขายเนี่ยที่อยู่ในตลาดเนี่ยตอนนี้ขายกันอยู่ประมาณอันละ15,000เซนีนะครับ แต่นอกไปกว่านั้นเนี่ยเราสามารถรวม vending 1วันเนี่ยไปเป็น vending นะครับเลเวล3ได้นะครับโดยการคุยกับตัวนี้นะอ่ะเขาก็ถามบอกว่าแลกเปลี่ยน vending part time ใช่ไหมครับนะอ่ะเราก็กดคุยนะพอกดคุยปุ๊บเราจะได้เป็น vending part time นะครับ แต่เป็น vending 3วันนะครับ ซึ่งราคาก็จะเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับปกติเนี่ยที่ขายกันอยู่ในตลาดเนี่ยจะขายกันอยู่ประมาณ15,000ส่วนอันนี้จะขายกันอยู่ประมาณ30,000กว่านะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราขายแยกเนี่ย ชิ้นหนึ่งมันก็จะ15,000 3ชิ้น มันใช้ 3 ชิ้นในการแลกถูกไหม3ชิ้นในการแลกเนี่ยมันก็ควรจะขายได้45,000แต่พอกลายเป็นว่าพอรวมอันเนี้ยขายกันแค่ประมาณ30,000กว่า ซึ่ง ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนก็ไปตัดสินใจกันนะครับ ว่าจะทำแบบจะขายแบบ 1 วัน หรือจะขายแบบ 3 วันนะครับนะ เพราะว่าในการตั้งรับซื้อของจริงเนี่ย ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยก็ชอบ 3 วันมากกว่านะครับนะ ก็ไปดูกันว่าอันไหนจะขายได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยตัวอย่าง buying store เนี่ยนะครับ อันเนี้ยก็คือของรางวัลสำหรับ quest ที่เป็นเลเวล3นะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำ quest อันนี้ผมทำ quest เลเวล1ให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดให้ดูว่า จุด warp นะครับ ที่จะต้องคุยกับ NPC ของการส่งของเลเวล1เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับนะอ่ะผมจะพาไปดูนะ ที่แรกเมื่อกี้ก็คือพอนเทล่าใช่ไหมอ่ะเรา warp ไปให้ดูใช่ไหมอ่ะพอนเทล่าคือตรงนี้เนาะอ่ะ แล้วก็ พอนเทล่าเนี่ยคือเราเข้ามาในนี้เนาะ แล้วเราก็มาคุยกับแกะตัวนี้นะครับ NPC แกะนะครับ ถ้าเจอ NPC แกะก็คือมาคุยนะ อ่ะอันนี้คือพอนเทล่านะครับ ส่วนที่ที่สองนะครับ ก็คือเราจะไปที่ พายอนนะครับพายอนก็คือ ก็ใกล้ๆห้องตีบกเหมือนกันนะครับนะ เห็นไหม ก็จะมีแกะเหมือนกันนะครับ ถ้ารับ quest มาที่พายอน ก็จะเป็นคุยกับแกะตัวนี้นะครับนะ เสร็จแล้วที่สุดท้ายที่ผมเมมนะครับ ก็คือมอลล็อกนะครับนะ ถ้าสมมุติว่าเราได้รับ quest ส่งนะ ส่งของนะมาที่มอลล็อกนะ เราจะต้องมาที่นี่นะครับนะเห็นไหมก็จะมีแกะเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยพีทผมเนี่ยก็จะเมมทั้งหมด 3 จุดนะครับ แล้วก็จะเมมอีกที่จุดสุดท้ายก็คือพีทผมเนี่ยจะเมมกับ warp กลับไปที่อัลเบอร์ตาด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อจะสังเกตว่าแบบเอ้าถ้าแบบนี้ผมก็ทำทีละ 2 จอก็ได้นี่ถูกไหมก็คือผมสามารถเอาพีทเนี่ยคอยเปิด warp มาส่งผมให้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็สามารถเอาตัวละครอีก 2 ตัวเนี่ย ในการเดิน quest เนี้ยมาก็ได้ใช่ไหมครับ ทันไหมทันไหมอ่ะทบทวนนะ ก็คือสมมุติว่าเราทำอันเนี้ยหนึ่งจอใช่ไหมมี ranger หนึ่งจอ แล้วเราอาจจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งอีกจอหนึ่งที่มารับ quest แบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เอาพีทเนี่ยเป็น ID ที่คอยจะเปิด warp ให้เราส่ง พอส่งเสร็จปุ๊บพีทเราก็เดินเข้า warp ตามไปด้วยเพื่อที่จะส่ง warp เรากลับมาที่นี่นะครับนะ อันนี้คือ step เบื้องต้นนะครับนะสำหรับการที่ทำ quest แบบ quest ที่1นะครับนะอ่ะทีนี้มันจะมี quest หนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น quest แบบเลเวล3 quest เลเวล3เนี่ยจะเป็น quest ที่ค่อนข้าง ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่ะ quest นี้ก็คือจะเป็น quest ที่เลเวล3นะ quest เลเวล3เนี่ยมันจะมี 2 อันนะครับนะหนึ่งก็คือจะเป็น quest ที่เนี่ยเดินลงมานะให้เลือก quest เลเวล3นะสังเกตใช่ไหมเมื่อกี้เราจะได้เป็น ตั๋วเลเวล1นะเนี่ยดูนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตั๋วเลเวล1ใช่ไหมเลเวล2เลเวล3ของที่เราได้เมื่อกี้จะเป็น vending 1 vending level 1ก็คือมันก็จะรับของได้ประมาณ 3 ชิ้นนะครับ รับของได้ประมาณ 1 วัน อันนี้ 1 วันใช่ไหมครับภายใน 3 ชิ้น แต่ถ้าเป็นเลเวล3เนี่ยมันจะรับได้ประมาณ 5 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะรับได้เยอะขึ้นนะครับ ใช่เลเวล3รับได้ 5 ชิ้น แต่ว่ามันก็จะอยู่ 1 วันอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนอยากจะได้ 3 วันเนี่ย เพื่อนจะต้องมาทำ quest ตรงนี้นะครับนะ อ่ะ รับ quest เลเวลเดี่ยวนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เห็นไหม vending 1 วัน part time level 3ก็คือมันเป็น 1 วันเนอะแต่มันจะรับของได้เยอะก็คือเลเวล3หรือ buying 1 วัน part time level 3ก็คือรับของได้ 5 ชิ้น 5 แบบ 5 ชนิดนะครับนะอ่ะเราก็กดรับเข้าไปนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า Biolab ชั้น 3 อันนี้คือ quest แรกนะครับ คือ quest แรกที่ใช้สำหรับการส่งของนะครับ อันนี้คือ quest ส่งของนะอ่ะเดี๋ยวผมไปส่งให้ดูนะ อ่ะ quest ส่งของก็ไม่มีอะไรครับ ก็คืออ่ะมันจะให้ของเรามานะ ให้ของเรามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเอาพีทเนี่ย เปิด warp ไปนะครับ ให้เมม warp ที่ Lighthouse นะครับนะแล้วเราก็เดินเข้าไปนะครับ พอเราเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถเมม warp ได้นะ เนี่ยหรือเราจะขึ้นมาเมมใกล้ๆก็ได้นะครับนะ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ให้ใส่ของที่พอจะแบบตีมอนได้นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย quest ไอเลเวล3เนี่ย มันจะให้เราทำของอย่างนะ มันจะสุ่มมาให้เรานะ ก็คือหนึ่งก็คือจะให้เราตีมอนหรือจะให้เราส่งของนะครับนะ ก็ไม่ว่าจะตีมอนหรือส่งของยังไงเราก็ต้องเคลียร์มอนอยู่ดี เพราะว่าเราก็ต้องเดินเดินลงไปในจุดที่ส่งของ ถามว่าส่งของตรงไหนอะตรงนี้เราเคลียร์มอนก่อนนะ เข้ามาให้ระวังนะครับ ให้ระวังให้เคลียร์มอนก่อนนะ อ่ะเคลียร์มอนไปก่อนนะครับ ระวังระวังระวังด้วยนะ เพราะว่ามอนตบแรงนะครับ อ่ะแล้วเราก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะเพื่อนๆจะเห็นในแผนที่ไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมี quest เนี่ยเราก็กดคุยครับอ่ะกดคุยจบแล้วครับ อันนี้คือ quest ส่งของก็คือจบแล้ว ให้เรากด butterfly wing ไป อ่ะพอกด butterfly wing ไปนะครับ แล้วเราก็วิ่งกลับไปนะครับ แล้วก็กลับไปส่ง quest นะครับ พอเราวิ่งกลับมาส่ง quest เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ ของรางวัลนะครับ ซึ่งเราจะเลือกเอา vending หรือ buying ก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ คนจะรับ vending กันเพราะว่ามันกดง่ายนะครับนะ เห็นไหมกด enter ปุ๊บเนี่ยมันจะ vending เลย หรือจะรับ buying ก็ได้นะครับนะอ่ะผมขอเลือกรับ buying แล้วกันนะครับ ผมอยากจะเอาไปรับของนะครับ อยากไปรับซื้อของนะครับนะ ทีนี้ปรากฏว่าผมได้ buying เสร็จแล้วใช่ไหมเฮ้ยผมได้ buying 1อันใช่ไหม แต่ผมต้องการจะเอาเป็นแบบ buying 3 วันใช่ไหมผมก็สามารถย่อยได้นะครับ โดยการเลือก buying store 1 วันเนี่ย level 3เนี่ยย่อยไปนะครับ ก็จะได้เป็น buying store level 3นะครับ3วันแทนเห็นไหมเห็นไหมมันจะสามารถย่อยได้ก็คือ 3 ชิ้นนะครับ ย่อยเป็น 1 ชิ้นอ่ะสมมติเดี๋ยวผมย่อยให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะผมย่อยให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ เห็นไหมมันก็หายไปอีก3แล้วก็ขึ้นอีก1อ่ะผมย่อยอีกทีครับนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นสรุปครั้งหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย คือมาทำ quest ครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะได้ buying แบบเนี้ย10อัน หรือเราจะได้อันเนี้ย3อันนะครับ เพื่อนก็เลือกเอาว่าจะเป็นแบบไหน แต่แบบเนี้ยที่ขายกันอยู่ในตลาดเนี่ยชิ้นละประมาณ 200K นะครับ ชิ้นละประมาณ 200K หมายความว่าถ้าเราทำครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้เงินประมาณ 600K นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคไหมนะครับ กับการทำ quest ไม่ถึงประมาณเท่าไหร่ แล้วแต่ถ้าสลับของหน่อยก็ประมาณ 5 นาที 5 นาที 10 นาทีนะครับ ได้เงินประมาณนี้ แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ 600K มาจากไหน 600K มาจากตรงนี้นะครับ คือราคาขายตั๋ว buying นะครับเนี่ยดูนะ มันจะมี vending ถูกไหมนะ มันจะมี vending ใช่ไหมอ่ะ vending เนี่ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะครับเลเวล1เนี่ยเขาขายกัน15,000แต่ถ้าเป็น vending 1นะครับ แต่ว่าเป็น part time level 3เนี่ยนะครับ ก็คือเขาเอาตั๋วเลเวล1นะครับ ไปย่อยนะครับ เป็นเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเป็น vending 3วันเดี๋ยวนะ หรือเปล่า อ่ะเอาเป็นว่า vending 1วันเนี่ย ขายกันอยู่ที่ประมาณ 1วันเนี่ยนะครับ ขายกันที่15,000นะ vending 3วันนะครับ ก็จะขายกันอยู่ที่ เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นเลเวล1นะ ก็อยู่ที่36,000แต่ถ้าเป็นvending 3วันแบบเลเวล3ก็ขายกันอยู่มัน44,000ใช่ไหม ถ้าเป็น vending เนี่ยจะขายกันถูกนะครับ44,000แต่ถ้าไปดูราคา buying นะbuying store 1วันจะอยู่ที่ประมาณ19,000ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น buying store 3วันใช่ไหมครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่55,000นะครับ55,000แต่ถ้าเป็น buying store 3วันเลเวล3เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เห็นไหม เขาขายกันอยู่ 200K นะครับ 200K เมื่อกี้เราทำครั้งหนึ่งเราได้ เท่าไหร่ เราได้ 3 อันใช่ไหม3อันเราก็ขายได้ 600K ซึ่งถามว่าตรงนี้มีคนดึงไปใช้ไหม อันนี้คือสำหรับการรับของ 3 วันนะครับ 3 วันโดยรับของ 5 ชิ้นนะครับ 5 ชนิด 3 วันนะครับ ก็ จริงๆ ส่วนตัวผมเวลาผมจะรับของผมก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก quest หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราทำ quest ส่งของไปแล้วใช่ไหม ทำ quest ส่งของเนี่ยนะครับ แค่เดินส่งของอย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำอีก quest หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น quest ล่ามอน Quest ล่ามอนก็จะเป็น quest ที่ ได้มาจาก เลเวล3เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะให้เราไปตีมอนแลบ3นะครับนะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเรา เราจะรับไหมนะครับ เราจะรับ quest เหล่านั้นไหมถ้าเราไม่ไหวเราก็สามารถกด re ไปได้เรื่อยๆ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนเราสามารถเปลี่ยนเมืองได้ว่าเราแบบ เออเราอยากเปลี่ยนไปเมืองอื่นนะครับ สมมุติว่าเราเปิดได้สุ่มได้ quest เดินมอลล็อกเงี้ย เราแบบ เอ๊ะ ไม่เอา ผมอยากไป quest เมืองคอนเทล่าอย่างเนี้ย ก็สุ่มไปได้เรื่อยๆก็ได้นะครับนะ อ่ะ แต่อันเนี้ย มันจะยากนิดนึง เพราะว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนจาก quest ตีมอนเนี่ย คือ quest ตีมอนเนี่ยมันจะสุ่มมอนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6 ชนิดเนอะ แล้วมันก็จะมีโอกาสได้ quest ส่งของด้วย ซึ่ง quest ส่งของเนี่ยมันก็จะมีโอกาสออกยากนิดนึง ถ้าคุณจะ ใช้การกดยกเลิก quest แล้วก็ให้มันหาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอ quest ที่เป็น quest ส่งของอะนะครับ เพราะว่า มันก็จะเหมือนประมาณว่าโอกาสสุ่มมันจะยากขึ้นประมาณ1 ใน 7อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็ รับ quest ตีมอนไปเลยนะครับนะเออ แต่ถ้าคุณแบบว่าซื้อตีไม่ไหวอยากได้ quest แบบ แค่แบบเดินมอนเข้าไปเดินเข้าไปใน map แป๊บเดียวแล้วก็คุยกับกล่องได้เลยเนี่ย ก็ส่งของเนี่ย quest ส่งของเนี่ยก็ต้อง re ไปเรื่อยๆนะครับนะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะ สมมุตินะ อันนี้คือเราจะทำ quest level 3เนอะอ่ะเราก็คุยนะครับนะอ่ะเรา quest level 3นะครับนะ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าไงเขาบอกให้เราไปยิงมาการเร็ตใช่ไหมอ่ะสมมติบอกเราไม่เอา เราไม่เอาเรากดยกเลิกนะครับนะกดยกเลิกเสร็จปุ๊บอ่ะเรากดใหม่ อ่ะมันบอกให้ไปตีเอเลเมตเอเลเมตเป็นแอดชอบมุดใช่ไหมอ่ะไม่ไหวไม่อยากสู้ครับ ยกเลิกครับนะอ่ะ อ่ะรีอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะบอกให้ตีเอเลเมตเอเลเมตไม่ไหวยกเลิกอ่ะ อ่ะรับ quest อีกทีอ่ะแคทเธอรีนอ่ะแคทเธอรีนสู้ไหวไหมอ่ะสมมติสู้แคทเธอรีนไหวก็ไปแคทเธอรีนนะครับอ่ะ อ่ะเสร็จปุ๊บก็ warp ไปนะครับ ที่เดิม Lighthouse นะครับ เอาพีทมา mem warp ไว้ อ่ะ โอเค อันนี้คือผมแนะนำจาก quest ที่ผมทำนะ คือผมจะทำแค่1หรือ3นะครับ ผมแนะนำว่า1หรือ3ไปเลยเพราะว่า1เนี่ยมันง่าย3เนี่ยมันก็ยากแต่ว่ามันก็คุ้มคุ้มที่จะทำส่วน2เนี่ยไม่เชียร์ให้ทำเพราะว่ามันต้องเข้าลึกอะครับ ต้องเข้าไปในซอกเข้าไปในอดีตลึกนะผมก็เลยไม่เชียร์นะ ถ้าจะทำอ่ะก็เชียร์ว่าจะทำถ้าทำเนี่ยทำแค่1หรือ3พอนะครับเนี่ยเห็นไหม อาตีแคทเธอรีน3ตัวจบแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ยจบแล้วครับ กด butterfly วิ่งกลับได้เลย อ่ะเราตีแคทเธอรีน3ตัวจบใช่ไหมอ่ะเราก็วิ่งกลับมาส่งนะครับ อ่ะอันนี้คือ quest สำหรับตีมอนนะครับ ถ้าคุณตีมอน ถ้าคุณแบบ จัดของไวแบบสลับของไวเนี่ย มันก็ได้ไวนะครับ เนี่ยอันไหม อันนี้คือพูดง่ายคือถ้าเรารับใช่ไหม อ่ะสมมตินะ เรารับนะ buying สมมติเรารับ buying ใช่ไหม อ่ะ buying เนี่ย คุณจำได้ไหมเมื่อกี้ buying 33ชิ้นละ 200K ใช่ไหมอ่ะดูนะเราแลกนะ อ่ะเราแลกดูนะ เราแลกนะ อ่ะเราแลก buying 1 day level 3ใช่ไหมครับ เราต้องการแลกเป็น3 day อ่ะเราก็ใช้3ใบ อ่ะเราก็ได้ buying 3 day นะครับ ก็คือรับซื้อ 3 วันเป็น level 3นะครับ เราก็ได้มา 1 ชิ้น แลก3ใบแลก1ชิ้น อ่ะแลกอีกครับ อ่ะผมแลกอีกครับ เห็นไหมผมไม่ได้มาอีกใช่ไหมครับ แล้วผมก็แลกอีกใช่ไหมครับ อ่ะเห็นไหมสรุปนะ ถ้าไปขายเนี่ยชิ้นละ 200K นะครับ ได้ประมาณเท่าไหร่ ได้ 600K แล้วนะที่เราเดินมาเนี่ยนะครับ ได้ 600K แล้ว แต่ผมเชื่อว่าเวลาไปขายจริงนะครับ อาจจะมีการตัดราคาหรืออาจจะมีขึ้นมีลง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มันก็เป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไป แล้วก็ น่าจะเป็นไงครับ มีการใช้งานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจบเกมนี้ครับยังไงก็ต้องมีคนตั้งร้านออฟไลน์ ไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายก็ตามนะครับนะ ก็ วันนี้ผมก็เอา quest ดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนลองทำดูนะครับ แล้วก็จะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ หรือชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ช่อง Jakguyz Channel นะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook เลยนะครับนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย